สวัสดีครับ นี่คือ insight News รู้บ้างไหมหมออั้มโพสต์ถึงศิริกัญญาคำนวณดอกเบี้ยเงินดิจิทัล 10,000 วันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 หมออั้ม อิราวัต อารีกิจ อดีตนักร้องชื่อดังและนักเคลื่อนไหวทางการเมือง โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว อั้ม อิราวัต ระบุว่า คุณไหมคำนวณดอกเบี้ยเงินดิจิทัล งบ 5 แสนล้านว่าตกปีละ 2.6 ถึง 2.7% ดังนั้นต้องจ่ายดอกรวม 4 ปีเป็นเงิน 50,000 กว่าล้านบาท จะให้ดูเสียหายเยอะๆแหละ เข้าใจอารมณ์ฝ่ายค้าน แล้วหันไปบอกพี่หมอมิ้งว่า แต่ก็ไม่รู้คุณหมอคำนวณยังไงนะคะ พี่หมอมิ้งสวน ทำไมไม่คิดตัดต้นไปด้วยล่ะ อารมณ์ประมาณรัฐบาลต้องจ่ายทุกปี และมีปัญญาจ่าย จ่ายคืนตลอด ลดต้นลดดอกก็ลดสิ IMF ก็แก้มาแล้ว แล้วก็หัวเราะ พูดต่อว่า ขนาดเป็นนักบัญชีที่เก่งที่สุดนะ